สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการบันทึกรายการค้าลงในสมุดรายวันทั่วไปกันนะคะเพราะฉะนั้นจากที่นักเรียนบันทึกรายการเปิดบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียนมาดูนะคะว่าในรายการค้าเราจะนำรายการค้าไปบันทึกรายการลงในสมุดรายวันทั่วไป จากตัวอย่างอันนี้เป็นของร้านชวนชม ถูกไหมคะเป็นรายการค้าระหว่างเดือนพฤษภาคม 2562 เพราะฉะนั้นเรียนดูนะคะจากรายการวันที่ 2 พฤษภาคม นะคะ จ่ายชำระหนี้เงินกู้เพราะฉะนั้นการบันทึกรายการลงในสมุดรายวันทั่วไปก่อนจะบันทึกรายการลงในสมุดรายวันทั่วไปเราจะต้องทำการวิเคราะห์รายการค้าก่อนเพราะฉะนั้นการจ่ายชำระหนี้เงินกู้นี่ดูนะคะจ่ายชำระหนี้เอาอะไรจ่ายเอาเงินสดจ่าย เราวิเคราะห์ได้แบบนี้ว่ามีเงินสด นะคะ มีเงินสด จ่ายชำระหนี้ เงินสดเงินสดเพิ่มหรือลด เงินสดลด ถูกไหมคะเพราะนั้นเงินสดลดลง เงินสดเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ลดลดทางด้าน เครดิต ถูกไหมคะ นอกจากเงินสดแล้วการจ่ายชำระหนี้เงินกู้ชำระหนี้เงินกู้เพราะฉะนั้นเงินกู้ ถูกไหมคะ เงินกู้ก็จะ ลดลง เงินกู้เป็นหนี้สิน หนี้สินลดลดทางด้านเดบิต เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์รายการเราได้วิเคราะห์รายการว่า เงินสดลด เงินกู้ลด เงินสดเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ลดลดด้านเครดิต ถูกไหมคะ ส่วน เงินกู้เงินกู้เป็นหนี้สินหนี้สินลดก็ลดทางด้าน เดบิต ถูกไหมคะ เสร็จแล้วเราเอารายการนี้มาบันทึกรายการลงในสมุดรายวันทั่วไป จากเมื่อกี้นี้นักเรียนวิเคราะห์ได้ว่าเงินสดลงทางด้านเครดิต เงินกู้ลงทางด้านเดบิต หลักการบัญชีลงในสมุดรายวันทั่วไปนักเรียนต้องบันทึกรายการด้านเดบิตก่อนเครดิตเสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เดบิตบัญชีอะไรคะ เดบิตบัญชี เงินกู้ ถูกไหมคะ นักเรียนก็ต้องเดบิตบัญชีเงินกู้ ด้วยยอดเท่ากับ 1,000 บาท นะคะเสร็จแล้วนักเรียนเครดิตบัญชีอะไร นักเรียนเครดิตบัญชี เงินสด เงินก็เครดิตบัญชีเงินสดด้วยยอดเท่ากับ 1,000 บาท เห็นไหมคะเสร็จแล้วนักเรียนก็อธิบายรายการว่าจ่ายชำระหนี้เงินกู้เห็นไหมคะอันนี้คือ1รายการ1รายการของนักเรียนจะต้องประกอบไปด้วยรายการด้านเดบิต รายการทางด้านเครดิตและคำอธิบายรายการ เสร็จแล้วนะคะนักเรียนไปดูวันที่ต่อไป วันที่5เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวันที่5ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเงินเชื่อ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไหมคะ ก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นสินทรัพย์ ถูกไหมคะ เรียนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านักเรียนก็ได้เครื่องใช้ ไฟฟ้า ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์เพิ่มเพิ่มด้านเดบิต ถูกไหมคะ เมื่อซื้อเป็นเงินเชื่อซื้อเป็นเงินเชื่อก็มีเจ้าหนี้เกิดขึ้น เราก็ไปลงวิเคราะห์เป็นเจ้าหนี้ การค้า ถูกไหมคะ เจ้าหนี้การค้าเป็น หนี้สินหนี้สินเพิ่มเพิ่มทางด้านเครดิต เราวิเคราะห์ได้แบบนี้เดบิตบัญชีเครื่องใช้ไฟฟ้า เครดิตบัญชีเจ้าหนี้การค้าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำไปบันทึกรายการลงในวันสมุดรายวันทั่วไป ตามหลักการก็ต้องเดบิตก่อนเครดิตเสมอเพราะฉะนั้นเดบิตบัญชีอะไรเดบิตบัญชีเครื่องใช้ไฟฟ้า ถูกไหมคะ ด้วยยอดเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์เมื่อกี้นี้เครื่องใช้ไฟฟ้า 18,000 บาท นักเรียนก็มาใส่ด้วยยอดเท่ากับ 18,000 บาท แล้วเครดิตบัญชีอะไรเครดิตบัญชีเจ้าหนี้ ถูกไหมคะ นักเรียนเครดิตบัญชีเจ้าหนี้ เรียนดูนะคะเดบิตเขียนตรงกันเครดิตก็เขียนให้ตรงกันด้วยจำนวนเงิน 18,000 บาท เสร็จละอันนี้เป็นรายการวันที่5ใน1รายการต้องประกอบไปด้วยรายการด้านเดบิต แล้วก็รายการด้านเครดิตเดบิตกับเครดิตจะต้องเท่ากันเสมอแล้วก็มีคำอธิบายรายการว่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเงินเชื่อ เรียนไปดูต่อไป วันที่เท่าไหร่ วันที่7วันที่7ทำอะไรรับเงินสดเป็นค่าซ่อมวิทยุ เพราะฉะนั้นเมื่อรับเงินสด เราก็ได้เงินสด นี่เราก็วิเคราะห์รายการเงินสดเป็นสินทรัพย์เมื่อได้รับเงินสดเงินสดก็ไหมคะเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นทางด้านเดบิต นะคะรับเงินซ่อมวิทยุค่าซ่อมวิทยุเป็นอะไรของกิจการค่าซ่อมวิทยุเป็น รายได้ นะคะ รายได้ค่าบริการ เมื่อรับเงินสดเป็นค่ารายได้ รายได้ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่ม ส่วนของเจ้าของเพิ่มทางด้านเครดิต เราวิเคราะห์ได้แล้วว่าเดบิตบัญชีเงินสด เครดิตรายได้ค่าบริการ เราก็มาบันทึกรายการลงในสมุดรายวันทั่วไปโดยเดบิตบัญชี เงินสด ถูกไหมคะ ด้วยยอดเท่าไหร่เมื่อกี้นี้นักเรียนจำยอดได้ไหมคะ เงินสด ค่าซ่อมวิทยุ 2,100 บาท นักเรียนก็จำนวนเงินมาใส่ 2,100 บาท เห็นไหมคะ ส่วนรายได้เห็นไหมคะ รายได้อยู่ด้านเครดิต นักเรียนก็มาใส่จำนวนเงินทางด้านเครดิต 2,100 บาท เห็นไหมคะ แล้วก็อธิบายรายการรับเงินสดเป็นค่าซ่อมวิทยุ โอเคไหมคะเนยก็มีข้อแบบนี้ไปเรื่อยๆทีละรายการจนถึงวันที่ 31 โอเคไหมคะ